ดีครับผมสวัสดีครับตอนนี้เราก็กลับมาในเกมเวเลอชิครับลครับเบอร์หลังจากที่หายไปนานไซเยนเกิดจากว่าไอตัวดานเนี่ยผมไม่สบายเล่นได้ครับเบอร์ไม่รู้ว่ากระจากว่าอะไรก็าจะเป็นเพราะว่าผมเล่นของไอเวอร์ชั่นที่มันไม่แท้มากครับเบอร์ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าไอดานเนี้ยมันมีมาเฉียวเบอร์แต่ว่าผมไม่สบาเล่นดานนี้เพื่อเอามาเฉียวได้แต่แม่ผมหายไปเป็นเดือนครับเบอร์ เออไ,ไปโลกไปไหวนี้ไปโลกที่ถูกครอบครองโดยโอชิที่ได้ล้มเราตำนาต,ต่างๆลงหรือก็คือเราตำนาต่างๆที่อยู่ในยุคข,ของเซนกุคุหรือว่ายุคข,ของไอสามโก,กะเขาเปิเรา่ว่ายังเมีอยู่เรา พวกคนที่ลุกขึ้นมาเป็นผู้นำในการต่อต้านอยู่6คนนั่นก็คือจูโรงโลซุนแฮวหตุนและก็ชินเก็นกับออโอดะดูบรรยกาศครับโดยเราคนนี้เป็นผู้นำในการการวมตวกันขึ้นเพื่อต่อตา้านโอชินั่นเอี โดยตอนนี้โจมต,ต,ต,ตีกาได้รับรายง,งานว,ว่ามีกองกำลังอิสระที่อยู่ที่เคียวชูจึง้รับการเข้าช่วยเหลือถ้าทำได้โอ,อ้อันนี้อ่าไม่ออกก็ให้อารมณ์บมา,บาวว่ามีกองกำลังอยู่ที่เคียวชูแล,แล้วเข้าไปดูว่าเราจะทำาไงดีประวัตดีครับก็หายไปนครับสบายใครที่ยัง ติดตามอยู่ก็ขอขอแสดงควาิดีโอเบอร์ว่าโอเคเรากลับมาแล้วแต่ถ้าใครที่เข้ามาไปผ่านก็ตามมาแหละอันนี้จะเป็นซีรีส์ในตัวของฝั่งพวกไอซิโกคุเบอร์ไอพวกตัวออดะวีฝั่งญี่ปุ่นถ้าวันที่ใครเข้ามาดูวใหม่จะบอกเลยว่าเนื้อหามาสดใหม่เป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออก แต่แล้วผมจะไปให้ไม่ได้ทุกทีอ่าเนี่ยมันเตียวกกโอเคเราพบว่าว่าวันที่อยู่นีเป็นของเตียวกก ไอเจ้ากเป็นพระดำของไอจงบาเลยกเอโอเคสวทาพิธีอยา่างไอเราพี่น้องเตกอาวดีอรับไ่เดี A vay của nó sẽ mất mát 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 thì mát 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 mát

ข้อดีของภาคนี้คือเราจะมีสามตัวเออที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเลยเพื่อเพิ่มเลือดหรืออะไรก็เพื่อ่าเจอกองตัวจริงวันเด

ไอ้ตอนนี้เจียงกองมันจะบอกเหมือนบ้าว่าถ้าผมแไปไม่ผิดนะไอ้มันจะบอกว่าไอ้อดั้งเป็นเหมือนจอมจอมบาตรที่เป็นจอมบาตที่คนแรกคนหนึ่งเกือไม่เหมือนเขาเลยที่เป็นเพราะว่าเป็นตับวชต่อโซ่เพื่ออิสรภาพแต่บ้าบ้าบบซึ่งโอ้ดาดก็บอกว่าแล้วไง チームを苦手としええ男探しに行きまっせ、ね、突入したらすりのせにならんでしょあっ โ่อใหญ่เรา้นไปช่วยแล้วเดี๋ยวช่วยเพื่อนตองการก่อนแล้วเวอร์แล้วค่อยนี่ก็ขึ้นไล่ที

よ <music> っしゃ

アザヤカのテナミ

啊，对。

เมื่อกี้ไอตัวเซอร์บีมันกีบสาวบอกว่าได้รับจักเลยเขาเมื่อกี้เขาเลย đẹp tốt rồi. Ừ, rồi cái này quá! Đó là vị quốc đ 197 N cuộc không <laughs> โอเคก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกับผมขอบคุณาามากครับ